สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะกำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงก็มาจ้ามา เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวแหล่งงานโตจ้า มื้อนี้ยายแดง พาพี่น้องมา ดูบนเข้าค่ะ มาห้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ มาทุ่งนากับอันพี่น้องกันเนี่ยน่ะ มาทุ่งมาทุ่งนาเพิ่นดำนาแล้วใหม่ๆเพิ่นพามาเที่ยวทุ่งนาบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเบิ่งปลาหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ก็ ฝนก็ตกดีอยู่ค่ะ ขึ้นดีเติบอยู่หน่อไม้ก็ได้แต่ว่า คนห้าไร่เนาะค่ะเนาะ ก็เลย จะกิมีบ่มีจ้ะหน่อไม้ก็ได้ แต่ว่าเข้ามาไกลๆนี่มันหน่อไม้บ่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะว่ามีคนห้าไร่เนาะค่ะเนาะ จ้า ดูป่าหน่อไม้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะบนเขาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ขึ้นสูงเนาะค่ะขึ้นไกลๆนี่น่ะ แดงปากกาขึ้นไปสูงยันลงบ่ได้เนาะจ้า นะลองดูป่าไม้ก็ได้ สองคนนี้นะที่ยายแดงมานำเนาะค่ะเนาะ มานำกันนะ จ้า ดูไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นห้าหน่อไม้แต่ว่ายายแดงบ่ได้ขึ้นไปมันสูงปอกาขึ้นไปค่ะค่าบ่ดี ยัน ลงมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันลื่นค่ะ อันนี้น้องเนาะค่ะเนาะ มันห้ากันเนี่ยนะ เสียง เอินกันค่ะ เสียงเอินกันแล้วหน่อไม้ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ค่ะแต่ว่าตกบ่แห้งดอกตกปล่อยๆค่ะ ยายแดงก็มาตอนฝนตกปล่อยๆอยู่เนี่ยขอเข้าป่าหน่อไม้บ่มีฝนจ้ะ เพราะมันมันน่าร้ายค่ะ ฝนบ่ฮอด <laughs> ฝนบ่ฮอดดอก นี่นะจ้ะปลา ปลาแถวบ้านยายแดงก็ได้เป็นแบบนี้แหละค่ะ มันอยู่บนเขาเนาะค่ะเนาะ คนหาหลายหลายกันหน่อไม้ก็ได้ บ่ บ่ฮู้ว่าอีใดบ่ได้ หลายปานใดดอกเนาะค่ะเพราะว่าพอเขาใหม่ๆมีแต่คน หักไว้เต็มอยู่ ค่ะอยู่ไกลทางค่ะ ไกลทางไปให้ไปนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเห็ด ก็บ่เห็นค่ะ เพราะยายแดงก็บ่กล้าขึ้นไปสูงได้อยู่ไกลๆก็คงจะบ่มีบ่มีทั้ง เห็ดหน่อไม้ก็ บ่ค่อยมีแล้วมีแต่คนหักเต็มค่ะเขาก็หากินค่ะบ่ได้หาขายดอกหากินกันนี่แหละ เป็นหน่อไม้สร้างค่ะแถวเนี้ย เพิ่นว่าเพิ่นก่อสร้างเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปก็ฮอดบ่ฮอดก็ฮอกดอก ก่อหอกอีกขึ้นไปอีกใหม่เพิ่นว่าเนาะแต่ว่ายายแดงบ่เคยขึ้นนกภูเขาลูกนะ ก็อยู่ว่าบ่ไกลจากบ้านยายแดงดอกค่ะ ประมาณ เจ็ดแปดโลนี่น่ะแต่ว่ายายแดงบ่เคยมาหาเนาะจ้ะ ส่วนมากยายแดงไปหาทาง ต้นป่าขอนซ่านเลยป่านนี้ไปเนาะค่ะเนาะ ไปหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองค่ะ แต่บ้านยายแดงเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะ ปลาหน่อไม้ก็เป็นประมาณนี้นะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ยายแดงไปหาใครบ่ทันก็ขอโทษไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พอยายแดงก็มีโทรศัพท์เพียงเดียวคือว่าให้พี่น้องฟังนะ น่าสุขให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะ ยายแดงก็อยากไปหาแต่พี่น้องนั่นน่ะ แต่ว่ามันไปบ่ฮอดโทรศัพท์เพียงเดียว ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องก็ได้ พี่น้องทุกคน กินนอนพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ เดินไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้ยายแดงไปนำได้จ้า ให้พี่น้องเราโชคดีมีชัยคนใดผ่านแล้วก็ดีไปเนาะค่ะเนาะ มัน ผ่านบ่ผ่านอันนี้ยายแดงว่ามันม่วนเนาะค่ะ ม่วนหลายอันเล่น ไอ้อะไรก็เฮ็ด YouTube เนี่ยม่วนค่ะ มันแค่บ่เฮ็ดมันแค่เป็นคนบ่บ่ทำเพิ่นก็บ่ฮู้หรอกค่ะ บางคนก็ว่าโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ยายแดงก็ได้ บ่เฮ็ดหยังว่าซั่นว่าอยู่บ้านนะ ยายแดงเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ บ่มีงานทำก็เล่นแต่โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ จับแต่โทรศัพท์ จับปานใดก็บ่ฮอดพี่น้องฮอด พอเท่าใดเพราะว่ามีอยู่เพียงเดียวจ้ะ จ้าก่อน จบก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้อง